Phenomenon 1996 ชายคนนี้สลบไปแค่แป๊บเดียว ตื่นขึ้นมาอีกทีก็กลายเป็นคนฉลาดแบบ 300%เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่บ้านของจอร์จช่างซ่อมรถยนต์ในเมืองเล็กๆ ของรัฐนอร์ทแคลิฟอร์เนีย เขาเลี้ยงหมาอยู่หนึ่งตัวชื่อว่าแอตทิล่า มีแปลงผักเล็กๆ อยู่หน้าบ้านที่โดนกระต่ายบุกเข้ามากินอยู่เป็นประจำ วันนี้เนทเพื่อนซี้ของเขาเอาชุดแผงโซลาร์เซลล์มาให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่เขาก็ต้องประกอบมันเองทั้งที่เขาทำอะไรไม่เป็นเลย จอร์จนั้นหลงรักแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเลส จึงช่วยให้เธอเอาเก้าอี้ที่เธอทำเองมาวางขายอยู่ในอู่ซ่อมรถของเขา ซึ่งมีลูกมือสองคนอย่างเบนและตีโต้เขาชวนเธอไปปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ 37 ปีของเขาด้วยกันคืนนี้ แต่เธอก็ไปไม่ได้ เพราะต้องดูแลลูกๆ คืนนี้เขาก็เลยไปฉลองที่บาร์กับเนทและด็อกเตอร์บรันเดอร์หรือที่ทุกคนเรียกว่าด็อกเพื่อนของเขาอีกคน และลูกน้องที่อู่กับคนรู้จักอีกนิดหน่อย พองานเลี้ยงเลิกลาจอร์จก็แยกกลับบ้านตามลำพัง ระหว่างที่เขายืนเมาอยู่กลางถนนที่มืดและเงียบสงัดอยู่นั้น และก็ได้เห็นลูกไฟสีขาวพุ่งตรงมาทางเขา มันก็ชนเข้ากับเขาอย่างจัง จนเขาก็ล้มลง พอเขาลุกขึ้นมาได้ก็ไม่เห็นมันซะแล้ว จึงเดินกลับเข้าไปในบาร์ถามคนที่ยังไม่กลับว่ามีใครเห็นลูกไฟเมื่อกี้หรือไม่ แต่ก็ไม่มีใครเห็นหรือได้ยินอะไรเลย เขาก็เลยกลับบ้านมาด้วยความสับสน ในคืนนั้นเองจอร์จก็นอนไม่หลับเลย จนต้องโทรไปปลุกเนทเพื่อบอกว่าเขาคิดออกแล้วว่าตอนที่เขาสร้างรั้วกั้นกระต่ายมันคงอยู่ข้างในอยู่แล้ว ทุกวันนี้มันเลยมากินผักของเขาได้ตลอดจอร์จหัวเราะกับสิ่งที่เขาคิดได้อยู่คนเดียว จนเนทก็ต้องตัดสายไปก่อนเพราะง่วงมาก และจอร์จก็ออกไปนั่งเฝ้าแปลงผักเพื่อมองดูกระต่ายที่อยู่ในนั้นแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียว และในวันรุ่งขึ้นจอร์จทำให้เบนกับตีโต้แปลกใจมาก เพราะจู่ๆเขาก็พูดภาษาของตีโต้ได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งที่เมื่อวานยังเปิดพจนานุกรมหาศัพท์ไม่ทันอยู่เลย แถมยังคิดแก้ปัญหาให้ลูกค้าที่มาซ่อมรถได้อย่างรวดเร็วอีกมากด้วย ขณะที่เขาเข้าไปซ่อมรถอยู่ใต้ท้องรถ เขาคว้านหาประแจที่อยู่ไกลเกินเอื้อม จึงไม่ได้เห็นว่ามันขยับเข้ามาหามือของเขาเอง ราวกับว่าเขามีพลังอะไรบางอย่างเรียกมันมาได้ แม้แต่ด็อกก็อดประหลาดใจไม่ได้ จอร์จก็เลยบอกเพื่อนว่าจู่ๆเขาก็มองอะไรแตกฉานขึ้น เข้าใจอะไรได้เร็วขึ้น สมาธิดี อ่านหนังสือวันละ 2-3 เล่มบังคับตัวเองไม่ได้ แล้วก็นอนไม่หลับตั้งแต่เห็นลูกไฟในคืนนั้น ด็อกก็เลยบอกให้เขามาลองตรวจร่างกายดูเสียหน่อยน่าจะดีขึ้นนะ หลังจากนั้นจอร์จก็ติดตั้งแผงโซล่าเองทำงานซ่อมรถทั้งวันทั้งคืน ไปช่วยเนทเลี้ยงหมู หาทำงานไปเรื่อยพ่นยาฆ่าแมลงในแปลงผักเล่นกับหมาตอนกลางคืน อ่านหนังสือเป็นสิบสิบเล่มโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยทั้งที่ไม่ได้นอนหลับเลย คืนหนึ่งเขาเอาเก้าอี้ของเลสที่เขาซื้อขึ้นมาเองให้เนท2ตัว และยังเล่าออกรถและภูมิใจมากว่าเขาใช้โซล่าที่เนทให้มาแล้วมันช่วยให้พืชของเขาเติบโตได้ดีมาก ยาวไปถึงว่าเขาคิดจะทำซิลิคอนเซลเนทก็ได้ฟังตาปริบๆก่อนจะบอกว่าจอร์จพูดเร็วมากนะ และรู้อะไรเยอะมากก่อนจะหันไปสนใจคอมพิวเตอร์สื่อสารของตัวเองต่อ พอจอร์จเห็นก็สนใจมันอย่างมาก มันรับคลื่นที่เร็วมากจนเนทถอดมันไม่ทัน แต่จอร์จกลับได้ยินและเห็นรูปแบบที่วนซ้ำๆของคลื่น จนถอดเป็นข้อความออกมาได้ว่า รดน้ำดอกโกรวันศุกร์แล้วเขาก็อัดเสียงคลื่นอีกชุดเอาไว้กลับไปถอดรหัสที่บ้านเพราะเขาต้องการอะไรไปทำฆ่าเวลาในตอนกลางคืนและแล้วในคืนหนึ่งขณะที่จอร์จนั่งอ่านหนังสืออยู่เขาก็พบว่าตัวเองสามารถควบคุมวัตถุให้เคลื่อนไหวอย่างที่ต้องการได้แต่เขาก็ทั้งตกใจและกลัวเพราะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองกันแน่วันถัดมาจอร์จจึงไปตรวจร่างกายกับด็อกและก็ทำให้ปากกาพุ่งมาหาเขาให้เพื่อนดูจนด็อกก็ตกใจแต่ก็รู้สึกทึ่งมากที่พลังจิตนั้นมีอยู่จริงและชอบมากที่เพื่อนกลายเป็นคนมีพลังแล้วจอร์จก็ได้เอาดอกไม้กับมะเขือเทศที่เขาปลูกเองมาตามตื้อเลสถึงที่บ้านโดยมีกอลลี่กับเอาลูกๆของเธอช่วยเขาเก็บดอกไม้ให้ด้วยแล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ต่ำที่เขาเชื่อว่ากำลังจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นจึงรีบไปยืมโทรศัพท์ของเลสโทรแจ้งแต่ปลายสายก็ไม่เชื่อเขาสามแม่ลูกที่ได้ฟังก็งงๆไปด้วยเหมือนกันเย็นนั้นจอร์จก็ได้อยู่ทานมื้อค่ำกับเลสและลูกๆพวกเขาคุยเล่นกันอย่างสนุกสนานไปด้วยจนจอร์จกลับไปหลังทานเสร็จเด็กๆบอกแม่ว่าเขาดูเป็นคนดีแต่เลสก็ยังเห็นว่าเขาแปลกยิ่งการที่เขาบอกว่าทำนายแผ่นดินไหวได้ก็ยิ่งประหลาดมากตอนนั้นเองก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาจริงๆเลสก็รีบพาลูกไปนั่งหลบพอมันหยุดลงแล้วเธอก็พาลูกขับรถออกมาหาจอร์จที่เพิ่งถึงบ้านทันทีเขารีบบอกเธอว่ามันมหัศจรรย์ดีเธอกลับต้องการรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเธอก็ได้เห็นว่าเก้าอี้ของเธออยู่ในบ้านเขาเต็มไปซะหมดทำให้เธอยิ่งไม่พอใจและบอกว่าจะเอาเงินมาคืนเขาก่อนจะขับรถกลับไปอย่างหงุดหงิดโดยความที่ยังหงุดหงิดหัวใจและยังไม่อยากไปงอเลสจอร์จจึงไปหาเนทแล้วแสดงให้ดูว่าเขาใช้พลังจิตเคลื่อนไหวสิ่งของได้ทำเอาเนทถึงกับอึ้งไปเลยหนึ่งแมตต่อจากนั้นวันหนึ่งด็อกถูกตามไปรักษาชายชาวโปรตุเกสคนหนึ่งที่กำลังป่วยหนักอาการของเขาเหมือนอาหารเป็นพิษแต่ไม่มีใครพูดภาษาโปรตุเกสได้เลยด็อกจึงโทรไปตามจอร์จบอกให้เขาไปที่ห้องสมุดและหามาว่าจะตามหาลูกชายของคนป่วยเป็นภาษาโปรตุเกสได้อย่างไรแต่ตอนนั้นจอร์จไม่รับโทรศัพท์เพราะกำลังทำสวนอยู่อีกทั้งจอห์นลิงโกนักธรณีวิทยาที่เขาคุยด้วยวันก่อนยังมาหาเขาพอดีจอร์จก็บอกกับจอห์นว่าเขารู้สึกถึงคลื่นความถี่ต่ำโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยและมันทำให้เขาเวียนหัวจะอาเจียนนะและก็ยังโชว์ว่าเขาประดิษฐ์ใช้แผงโซล่าเปลี่ยนแสงอาทิตย์เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการเพาะเมล็ดพืชจนเติบโตเปลี่ยนแสงจากหลอดไฟเป็นแสงอาทิตย์ให้พืชสังเคราะห์แสงได้แล้วก็ยังเอาปุ๋ยออกมาสกัดเป็นเชื้อเพลิงที่เขาเชื่อว่าจะใช้แทนน้ำมันรถได้ด้วยทว่ายังไม่ทันได้อธิบายต่อจอร์จก็ถูกตีโตขับรถมารับให้รีบไปช่วยด็อกด่วนในระหว่างทางจอร์จก็ต้องเรียนพูดภาษาโปรตุเกสอย่างเร่งด่วนไปด้วยทำเอาจอห์นที่ตามมาดูด้วยถึงกับพูดอะไรไม่ออกพอจอร์จมาถึงชายคนนั้นก็อาการดีขึ้นแล้วแต่ด็อกต้องการให้เขาถามชายคนนั้นดูเพราะหลานชายของชายคนนั้นหายตัวไปจอร์จก็ใช้ภาษาโปรตุเกสคุยจนได้เรื่องมาว่าเด็กชายน่าจะอยู่ในสวนและก็กินของเสียเหมือนเขาเข้าไป ตอนนี้ก็อาจจะป่วยอยู่เหมือนกันทุกคนก็เลยรีบแยกย้ายกันออกไปตามหาเด็กชายในสวนจอร์จนั้นรู้สึกได้ว่าเด็กชายกำลังป่วยมากแต่เขาไม่ได้อยู่ในสวนจอร์จเดินนำทุกคนไปหาเด็กชายนอกสวนและก็ได้ทำให้กองไม้ที่บังเด็กชายอยู่เปิดออกด็อกจึงช่วยเด็กชายได้ทันเวลาจอร์จทำให้จอห์นสนใจในตัวเขามากและก็ได้นัดเจอกันใหม่อีกครั้งส่วนเอลล่าแม่ของเด็กชายก็ขอบคุณจอร์จอย่างมากที่ช่วยลูกชายของเธอเอาไว้แต่ชาวบ้านคนอื่นๆกลับมองเขาแปลกๆเมื่อได้เห็นพลังความสามารถของเขาแล้วจอร์จก็ได้แนะนำเอลล่าให้เนทเมื่อรู้ว่าเธอกำลังหางานแม่บ้านทำอยู่และบ้านของเนทนั้นต้องการแม่บ้านอยู่พอดีทางฝั่งเลสก็ได้บอกกับลูกๆว่าเธอเกลียดจอร์จเพราะว่าเธอชอบเขาเธอกลัวว่าถ้าเขามาอยู่ด้วยแล้วเธอจะต้องคิดกังวลว่าเขาจะไปเมื่อไหร่หรือจะทิ้งเธอไปไหมเธอไม่อยากเป็นอย่างนั้นและไม่อยากให้ลูกๆเป็นแบบนั้นด้วยวันต่อมาจอร์จไปที่บาร์และก็ถูกคนอื่นๆถามด้วยความสงสัยถึงความสามารถของเขาทั้งเรื่องแผ่นดินไหวหรือเรื่องที่หาเด็กชายเจอหรือจำนวนภาษาที่เขาพูดได้แต่เขาก็ไม่สามารถให้คำตอบแบบที่ทุกคนจะเข้าใจได้เขาก็เลยเลือกที่จะขอตัวออกมาโดยไม่ได้อธิบายอะไรเขาออกมานอกบาร์และก็เจอเลสอยู่ฝั่งตรงข้ามจึงเดินข้ามไปขอโทษที่เขาหลอกเธอเรื่องเก้าอี้แล้วเขาก็เอ่ยชวนให้เธอไปที่เบิร์กลีย์ด้วยกันเพราะเขามีนัดคุยกับนักวิทยาศาสตร์เรื่องการทดลองของเขาแต่เขาทั้งตื่นเต้นและกลัวเลยอยากให้เธอไปอยู่ข้างๆตั้งแต่เกิดเรื่องที่สวนเขาก็รู้สึกว่าทุกคนมองเขาเปลี่ยนไปและเขาก็ไม่ชอบและไม่มั่นใจเลยเธอก็เลยบอกว่าถ้าเธอจะไปเธอจะไปรอเขาอยู่หน้าร้านในวันนั้นแต่ถ้าเขาไม่เห็นเธอก็แปลว่าเธอตัดสินใจจะไม่ไปกับเขานั่นเองแต่ก่อนที่จอร์จจะได้ไปไหนจู่ๆเนี่ย FBI ก็บุกมาค้นบ้านของเขาเพราะว่าเนทได้ส่งรหัสไปที่ฐานทัพอากาศซึ่งจริงๆแล้วเป็นจอร์จที่บอกให้เนทส่งเองและ FBI ก็ต้องการรู้ว่าเขาถอดรหัสได้ยังไงแต่เขาก็ตอบไม่ได้เพราะไม่ได้มีใครสอนเขาทั้งสิ้นจอร์จก็ถูกพาให้ไปลองถอดรหัสที่ซับซ้อนและเขาก็ทำไม่ได้เนทก็ได้รับการปล่อยตัวออกไปก่อนส่วนจอร์จยังคงถูกทดสอบต่อไปและการตอบคำถามได้อย่างถูกต้องแม่นยำก็ทำให้ผู้ทดสอบเขาทึ่งมากทั้งยังได้เห็นเขาใช้พลังจิตควบคุมดินสอจนก็ทำให้เขากลายเป็นคนมีพรสวรรค์และก็ถูกทาบทามให้มาทำงานในหน่วยราชการลับแต่เขาแค่อยากกลับบ้านเท่านั้นเองกว่าจอร์จจะถูกปล่อยตัวออกมาก็ดึกแล้วเขารีบไปหาเลสก่อนเพราะรู้ว่าเธอคงรอเขาอยู่ที่หน้าร้านเกินแน่ๆแต่เธอรู้เรื่อง FBI จากเนทแล้วเธอดีใจที่พวกนั้นปล่อยตัวเขาออกมาแต่เธอก็ยังกลัวเขาอยู่ดีและไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเธอก็เลยบอกไปว่าไม่อยากให้เขามายุ่งกับเธอจอร์จก็เลยกลับมาอย่างเศร้าหมองเขาไปหาเนทที่บาร์ต่อและก็ได้ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นคนอื่นในบาร์อยากรู้ว่าจอร์จถูกจับตัวไปทำอะไรกันแน่เขาก็เลยระเบิดความหงุดหงิดออกมาว่าแสงบ้าๆนั่นดันส่องมาที่เขาแทนที่จะเป็นคนอื่นที่ฉลาดผู้นำหรือนักวิทยาศาสตร์แล้วเขาก็ใช้พลังจิตทำให้กระจกแตกโดยความหมัดนั้นจนทุกคนก็ตกใจและกลัวเขาไปยิ่งกว่าเดิมเขาก็เลยต้องรีบออกมาจากบาร์ซะก่อน หลังจากนั้นเบนก็ลาออกจากอู่เพราะไม่กล้าทำงานกับจอร์จอีกจนจอร์จต้องระบายกับด็อกว่าทุกคนเห็นเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวประหลาดกันไปซะหมดเขาโมโหจนความดันขึ้นด็อกต้องปรามให้เขาใจเย็นลงและก็บอกให้เขามาตรวจร่างกายอีกครั้งด้วยจอร์จปลดปล่อยอารมณ์ไปกับการทำสวนอย่างบ้าคลั่งจนก็สงบลงได้ด้วยเสียงลมที่พัดใบไม้ให้ไหวและอีกด้านเอาก็ได้ซื้อเศษกระจกที่จอร์จทำแตกมาจากเพื่อนที่โรงเรียนที่บอกเขามาว่าจอร์จถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปแล้วก็ส่งจอร์จที่ไม่ใช่มนุษย์กลับมาแทนจนเลสก็ต้องบอกให้ลูกไม่ให้ตัดสินใครแบบนั้นนะแล้วก็ยึดเศษกระจกเอาไว้จากนั้นเธอก็ได้ไปหาจอร์จที่บ้านทำให้เขาที่กำลังนั่งหน้าบูดอยู่ยิ้มออกมาได้จอร์จบอกเธอว่าเขาอยากคุยกับทุกคนอยากให้ได้รู้ว่าเขารู้อะไรบ้างและตัดสินใจจะไปพูดในงานห้องสมุดแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะฟังเขาไหมและแทนที่เธอจะปลอบใจเขาเธอก็ได้จัดการดูแลตัดผมโกนหนวดที่รุงรังให้เขาแทนทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันจนหวั่นไหวแล้ววันงานห้องสมุดก็มาถึงจอร์จนั้นเป็นลูกค้าชั้นยอดของห้องสมุดประจำเมืองเลยเพราะเขาเช่าหนังสือมาอ่านแทบจะหมดห้องสมุดแล้วและในงานนอกจากคนในเมืองแล้วก็ยังมีนักข่าวมาด้วยหลายคนมีคำถามถึงเรื่องที่เขาทำกระจกแตกจนเขาต้องให้ทุกคนมาล้อมวงเข้ามาแล้วก็แสดงให้ดูว่าเขามีพลังจิตบังคับให้วัตถุลอยได้ทว่าแทนที่ทุกคนจะสนใจในสิ่งที่เขาพยายามอธิบายพวกเขากลับอยากรู้เรื่อง UFO ที่จอร์จตอบไม่ได้และหาว่าเขาปิดบังอะไรไว้คนก็เริ่มวุ่นวายแล้วก็ลุมกันเข้ามาหาเขาจนกระด้านเขาหงายหลังล้มลงไปจังหวะที่เขาหงายหลังล้มลงไปบนพื้นจอร์จก็ได้เห็นลูกไฟอีกครั้งมันพุ่งมาหาเขาเหมือนครั้งก่อนแล้วเขาก็หมดสติไปพอจอร์จฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาลเขาก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยว่าเขามีเนื้องอกในสมองด็อกอธิบายให้เขาฟังว่ามันมีลักษณะคล้ายรูปมือกระจายแผ่พังผืดออกไปทั่วสมองแต่แทนที่มันจะทำลายสมองของเขามันกลับกระตุ้นเซลล์จนก็ทำให้สมองของเขามีประสิทธิภาพมากกว่าทุกคนที่เคยถูกทดสอบมาเนื้องอกนี้เป็นต้นเหตุของอาการวิงเวียนและภาพหลอนของลูกไฟด้วยทว่าตอนนี้การหมุนเวียนเลือดของเขาแย่ลงมากเขาเริ่มจะอ่อนแอลงมากยิ่งขึ้นจอร์จจึงรู้ว่าเขากำลังจะตุยในไม่ช้าทางด็อกและเนทและเลสที่อยู่ในห้องพักของจอร์จต่างเศร้าและน้ำตาคลอไปพร้อมๆกันจอร์จบอกเนทว่าปีหน้าตอนเนททำไรเขาอยากให้เนทลองปลูกข้าวโพดที่เคยบอกว่าปลูกยากและก็ใช้ปุ๋ยสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาดูเขาเชื่อว่ามันจะปลูกได้โดยไม่ต้องใช้พืชหมุนเวียนไปอีก 4-5 ปีเลยเนทก็รับปากทั้งน้ำตาก่อนที่จะออกไปจากห้องพร้อมด็อกเมื่ออยู่กันตามลำพังเลสสารภาพว่าเธอพยายามแล้วแต่ก็ตกหลุมรักเขาอยู่ดีทั้งสองก็กอดกันด้วยความเศร้าจากนั้นจอร์จก็ได้ไปพบกับดร.เวลลินศัลยแพทย์สมองชื่อดังที่จะช่วยดูแลและศึกษาอาการของจอร์จให้หมอขอความยินยอมในการผ่าเปิดสมองของเขาแม้ว่ามันอาจจะผ่าตัดไม่ได้แต่หากได้เอาเนื้องอกออกไปได้ให้มากที่สุดก็อาจจะยื้อให้เขาอยู่ได้นานขึ้นได้แต่การผ่าตัดนี้จะเป็นเหมือนการสำรวจค้นคว้าที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับวงการแพทย์อย่างมากมายแต่จอร์จก็ขอปฏิเสธเพราะเขายังมีอะไรต้องทำอยู่ถ้าเขาเลือกผ่าตัดตอนนี้แล้วเกิดตายขึ้นมาโดยยังไม่สั่งเสียอะไรเขาคงเสียใจน่าดู ทำให้หมอเลือกจะเขียนว่าเขาเป็นคนไข้รอผ่าตัดขณะที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาลจอร์จก็แอบเทยาทิ้งและก็แอบหนีออกจากโรงพยาบาลด็อกก็ได้ข่าวแล้วก็สะใจมากจอร์จหนีมาหาเนทที่บ้านตอนกลางคืนเขาแจกแจงของที่อยากจะฝากให้กับด็อกเอาเรื่องดีที่เขาเขียนให้กับเนทก่อนจะขนของที่เขาต้องทำต่อสำหรับจอห์นให้เสร็จไปด้วยเขาไปที่บ้านของตัวเองซึ่งเลสกับหมาของเขาเฝ้ารออยู่จอร์จก็ได้ใช้เวลาอยู่กับเธอและลูกทั้งสองอย่างสบายใจจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ FBI มาที่บ้านเพื่อตามหาตัวเขาแต่เลสก็บอกว่าเธอไม่เห็นเขาเลยและขอให้พวกเขาปล่อยให้จอร์จได้อยู่อย่างสงบก่อนตายพวกเขาจึงได้ยอมกลับกันไปด่านของจอร์จนั้นก็ได้ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เขียนงานให้จอห์นอยู่เลสก็เดินมาหาและก็นั่งคุยกับเขาก่อนจะจูบกันอย่างดูดื่มและก็ลึกซึ้งคืนนั้นทั้งสองก็นอนด้วยกันบนเตียงจอร์จบอกเลสว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเขาก็บอกลาเธอก่อนจะหลับตาลงแล้วก็จากไปอย่างสงบในวันรุ่งขึ้นเมื่อจอห์นมาถึงบ้านของจอร์จก็ต้องพบว่าเขามาช้าไปเสียแล้วเลสเอางานที่จอร์จทำค้างไว้ให้กับจอห์นโดยบอกว่าจอห์นคงต้องเอาไปทำต่อเองซะแล้วแหละจอห์นจึงได้แสดงความเสียใจแล้วก็เอางานของจอร์จกลับออกไปส่วนเลสก็ออกมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านด้วยความเศร้าใจจนลูกทั้งสองก็เดินออกมาหาเด็กๆกอดแม่เพื่อปลอบใจแล้วทั้งสามก็นั่งดูต้นไม้ไหวไปด้วยกันและ1 ปีต่อมาเนทได้แต่งงานกับเอลล่าเขาพูดภาษาโปรตุเกสได้เก่งแล้วและกำลังจะมีลูกกับเธอด้วยพวกเขาไปที่บาร์กำลังจัดงานฉลองวันเกิดครบรอบ38 ปีให้กับจอร์จผู้ล่วงลับทุกคนก็มารวมตัวกันที่นี่กันหมดบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานรอยยิ้มที่จอร์จทิ้งไว้ให้แล้วหนังก็ตัดจบลงไปอย่างสวยงาม